สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรามาในหมวดประสาทรับรู้กันนะคะ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆมาจับคู่ฐานกับรูปทรงกันค่ะ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างฐานกับรูปทรงนะคะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ จำได้ไหมคะว่าในนี้คืออะไร ในนี้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ เป็นทั้งวัตถุแล้วก็ เป็นฐานนะคะของรูปทรงนะคะเด็กๆ อ่ะอันนี้คือรูปทรงอะไรคะ ทรงอะไรคะเด็กๆ ทรง อ่าลูกบาศก์ค่ะเด็กๆนะคะ มันจะมีความ เท่ากันหมดทุกด้านเลยนะคะ มีความเป็นเหลี่ยมนะคะ มันคือสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะเด็กๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความเท่ากันนะคะ หรือที่เรียกกันว่าลูกบาศก์นะคะเด็กๆอ่า ต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อ่าอันนี้มันก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะเด็กๆ มีความเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้ง สี่ด้านเลยนะคะลูก อ่า นี่คะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีความเป็นเหลี่ยมนะคะ ความยาวแล้วก็ความ จุดอะไรคะ จุดแหลมของเขานะคะ มีฐานด้วยนะคะ มันเรียกว่าอะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะเด็กๆ นี่ก็มีความเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราจะมาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ อ่ะ ไหมคะ มีความพอดีเลยนะคะเด็กๆ อืม เอ๊ะแล้วอันไหนคะที่จับได้อีก อันนี้ใช่ไหม ดูสิ อืม ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เรามาดูรูปต่อไปค่ะเด็กๆ อันนี้ก็คืออะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เอ๊ะ มันคืออันไหนได้คะเด็กๆ อ่า อันนี้เลยใช่ไหม โอ้ใช่จริงๆด้วยค่ะ อ่ะ แล้วมีรูปอื่นอีกไหมคะลูก ไม่มีละ ต่อไปลูก อันนี้ของเราเด็กๆคะ อ่ะ เรามาดูสิคะ อันนี้คืออะไรคะ สามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะมันจะจับคู่กันได้พอดีเลย นี่ก็เหลี่ยมนะคะ อีกด้านนึงก็เหมือนกัน อ่านะคะ เรามาดูกันอีกรอบนะคะเด็ก อืม ค่ะเด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักการสังเกตนะคะ การจับคู่ฐานกับรูปทรงนะคะ เด็กๆสามารถเชื่อมโยงโดยการนำวัตถุในสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ มาจับคู่ฐานกับรูปทรงได้เลยนะคะลูก ค่ะ เราหาสำรวจในบ้านของเราดูนะคะลูก สวัสดีค่ะ